ครับกับผมนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้จังหวัดสุพรรณบุรีเป้าหมายตามที่พี่น้องชาวสุพรรณบุรีได้ตั้งความหวังไว้
มาจุดที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณนี่คือคลองคลองนะครับ ในคลองปอนี้ครับอาจจะช่วงปลายๆนี่ครับ มันจะขาดแคลนน้ำ ขาดแคลนน้ำตอนนี้แหล่งน้ำที่จะมาใช้ได้คือที่ท่านนายกครับเมื่อจากคลองส่งน้ำเมื่อเราใช้น้ำเสร็จแล้ว
สูบกลับขึ้นไป ที่สวยที่สุดจะอยู่ตรงกลางเพราะว่าข้างบนถือว่ามันจะป้องกันการ การน้ำท่วมได้แล้วก็จะมี ซึ่งทางหน่วยบัญชาการก็มีการซึ่งประชาชนได้รับผลประโยชน์ประมาณสี่ หมื่นแล้วก็ประชากรประมาณสองหมื่น
ที่มาวันนี้เนี่ยจริงๆก็เพราะว่าได้ทราบมานานแล้วว่าจังหวัดสุพรรณเนี่ยมีวิธีการบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ย ดีที่สุดนะครับผ่านทางด้านกรมชลแล้วก็ฐานรากพัฒนา นะครับตั้งแต่สมัยท่านอดีตนายกบรรหารนะครับแล้วก็ท่านวราวุฒิท่านสสวราวุฒิตอนที่ยังไม่เป็นรัฐมนตรีก็มาสืบสานเจตนารมณ์ของ คุณพ่อต่อมาจนกระทั่งเป็นรัฐมนตรีก็เป็นที่ประจักษ์ว่าการบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ได้มีการทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนหน่วยงานรัฐโดยเฉพาะยิ่งกรมชลประทานนะครับแล้วก็ฐานรากพัฒนามีการเพิ่มแหล่งน้ำมีการสร้างท่อระบายน้ำมีการบริหารจัดการน้ำเพื่อไม่ให้เกิดข้อขัดแย้งของพี่น้องประชาชนนะครับโครงการต่างๆที่ได้เสนอมา ใน รอบนี้ทางรัฐบาลได้อนุมัติไปหมดแล้วนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝ่ายกรมชลเองก็ตามทีหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับก็ถือว่าเป็น ถึงแม้ว่าปัญหายังแก้ไม่หมดแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวัดต้นแบบอันหนึ่งนะครับที่ท่านนายกอดีตนายกบรรหารเนี่ยได้ทำไว้อย่างดีมากเพราะฉะนั้น หน้าที่ผมก็ง่ายขึ้นเยอะก็มาสืบสานเจตนารมณ์แล้วก็ทำตามคำแนะนำของท่านรัฐมนตรีวราวุฒินะครับมีการทำงานใกล้ชิดกับทางกรมชลประทานต่อไปเพื่อให้พี่น้องมี น้ำกินน้ำใช้นะครับแล้วก็พื้นที่การเกษตรก็จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปครับขอบคุณมากครับ
เรานะครับ แล้วก็ฝากความหวังในเรื่องของ ปัญหาต่างๆนะครับ ไว้ให้กับ พนักท่านนายกแล้วก็ทีมงานนะครับ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะครับ
นะครับ
นายกคะ
ครับ
นายกคะ
ขา
ฝากคนสุพรรณไว้ในใจนายกด้วยนะคะ
แน่นอนครับ
ค่ะ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ครับ